ปกครองมารับ โอเคนะไม่ว่าใครก็ตาม
ใครน่ะมานี่สิ
เราจะไม่อนุญาตให้ออกนอกเขตบริเวณโรงเรียน
มาโรงเรียนสายนะลูกต้องรีบมาให้ทันนะคะเข้าแถวให้ทันเคารพธงชาตินะ
แต่ถ้าหากว่าออกไป เราจะต้องมีการลงโทษกันแล้ว เห็นไหมครับวันนี้ขอพบปะกับพวกเราเพียงเท่านี้ครับ
เรียนเรื่องคำควบกล้ำกันนะคะคำควบกล้ำก็จะมีทั้งตัวรอตัววอแล้วก็ตัวรอที่ควบกับพยัญชนะต้นนะคะเราลองมาอ่านดูนะคะ คล่องแคล่ว เครื่องบิน เพลิดเพลิน ลองอีกรอบหนึ่งนะคะ แปรปรวน ปรับปรำ ยายเดือน แหม เมื่อเช้าเนี่ยก็มาโรงเรียนสายตอนนี้ยังจะมาหลับในห้องอีกไหนออกมานี่สิ แหมแต่งกายก็ไม่สะอาดสะอ้าน ผมเผ้าก็ยุ่งเหยิง มาเรียนก็มาสายๆปึกก็ยังปึกอีก ไม่ตั้งใจเรียนอีก แล้วเราจะเอาดีได้สักอย่างไหม เดือน
เสียกับม่อมแม่แม่น้ำก็จะกับบลีมึงได้กินปุ๋ยมึงได้กินปุ๋ยคือกูบ่ เหี้ยกูอยู่มึง แม่เหม็นอีหลีได้สัว
แม่จ๋าลูกขอเขาเพิ่มอีกได้บ่
อ้าวสำนีบ่พ่อบ่เอาไปหลายๆแล้วก็ไปเทให้หมูให้หมา กระปกเฮ้ยน้ำมูกจักจะอาบ
แม่เอาละลายนั่นได้จ้าแม่
จ้าลูกจ้าเดี๋ยวแม่ให้หลายๆเลย บ่ให้หลายจังเงี้ยนั่นล่ะ
เสือกับม่อมแม่แม่น้ำก็จะกับบลีมึงได้กินปุ๋ยมึงได้กินปุ๋ยคือกูบ่เหี้ยกูอยู่มึง
แม่เหม็นอีหลีได้สัว แม่จ๋าลูกขอเขาเพิ่มอีกได้บ่
อ้าวสำนีบ่พ่อบ่เอาไปหลายๆแล้วก็ไปเทให้หมูให้หมา กระปกเฮ้ยน้ำมูกจักจะอาบ
แม่เอาละลายนั่นได้จ้าแม่
จ้าลูกจ้าเดี๋ยวแม่ให้หลายๆเลย บ่ให้หลายจังเงี้ยนั่นล่ะ
ไปเข้าไป ซื้อน้ำไป เฮ้ยแม่น เดือน มึงเฮ็ดหยัง มึงลักของเรียนบ่
บ่ได้ล่ะ เขาแค่เอาข้าวเศษที่มันเหลือ
มึงสิเอาไปเฮ็ดหยัง
เขาไปให้หมาอยู่บ้าน
หมากินน้ำบ่ เอาน้ำให้มันนำน่ะ เอาไป นั่นน่ะ เดือน มึงลักของเรียนบ่ มึงสิเอาไปเฮ็ดหยัง
แม่น หมาอยู่บ้าน
หมากินน้ำบ่ เอาน้ำให้มันนำ เอาเนาะ เสียบเนาะ แต่งกายก็ไม่สะอาดสะอ้าน ผมเผ้าก็ยุ่งเหยิง มาเรียนก็มาสาย ปึกก็ยังปึกอีก ทำไมหล่อนไม่ตั้งใจบ้าง แล้วหล่อนจะหาดีได้ไหมชีวิตนี้น่ะ เดือน
เฮ้ย เฮ้ย อีเดือนเพ็ญสิไปไสวะนั่น แล้ว จะไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านกันนะ เขานะ โอ้ ก็กูอยากฮู้นี่เฮ้ย
ซั่นไปเฮา ไป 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 ต้องบ่ต้องไปมึง
มึงว่าบ่อยากยุ่งชาวบ้าน
ไปก็ซั่น ไป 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 ไป
ไป ไป ไป ไปนำกันไป ไป ว่าคนในเฮียนั้นเป็นไผวะ
แม่คือยายมัน
จักแล้ว เรื่องนี้เฮาสิเอาไปบอกครูบ่เฮ บอกตัวบ่บอกบ่ได้เฮ้
หามันเห็นหยังบ่ดีครูสิได้ลงโทษมันแม่นบ่ข้างล่าง
เออตอนเป้าไปบอกครูป้าปะไปไปไป
ครับขออนุญาตครับ เข้ามาสิ
ครับผมเห็นยายเดือนนี้ออกนอกโรงเรียนครับ
อ้าวเธอรู้ไหมว่าเขาหนีไปไหน
รู้ครับ
เขาไปไหนบอกมาสิ
เขากลับบ้านครับ
แล้วเขากลับไปทำไม
ไม่รู้ครับถ้าครูอยากรู้ผมพาไปครับ
แล้วพวกเธอจะพาครูไปยังไงนี่
ผมมีจักรยานครับ
อ่ะไปคุณครูก็จะไปเอามอเตอร์ไซค์ของคุณครูไป
ยายเดือนอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับครูครับ
เดือน เดือนเพนเดือน ทำไมเงียบจังเลยไม่มีคนอยู่นะลูกสุริยะเข้าไปเปิดดูสิลูกไป เดือน ครูขอโทษลูก